ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire เนี่ย ก็จะมาเล่นแรงค์กันอีกเช่นเคยนะครับ น้องๆ อ่ะ ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ลงเป็นที่บ้านแตกกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นบ้านประจำนะ ลงมาด้านล่างมีปืนอะไรจ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ กันซา ตายเถอะกู เจอสกาครับ สวยเลยอย่างนี้ เอ้ย เจอสโคปสีด้วย สวยดีครับ เจอ MCA1 กระเป๋าซองยอนี้ <coughs> มีใครลง อันแน่ ใครครับ อันใครเหรอเราอะ อันนี้ทำไม ตอนนี้เขามีปืนลูกซองครับ เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ครับน้องๆ ก็กลัวแตกครับ ตอนนี้เราก็จะไปฟาร์มแถวด้านหน้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดการมันทีหลังครับน้องๆ <coughs> ก็ปืน VSS เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยครับน้องๆ แน่ ใคร ใครมายิงหัวเราอะ ไม่โดนเราจะอัดตัวจ้ะ อุ้ย เฮ้ย บั๊กนะคนเห็นไหม เฮ้ย เขาติดบั๊ก ตายเปล่าเราอะ เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ให้ตายเถอะซาร่า ติดบั๊กเฉย ตอนนี้ก็มาฟาร์มของกันก่อนครับ ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ มาที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าอะไร มีตัว มี อันแน่ ใครครับ มาอะไรตรงนั้นน่ะน้อง อันแน่ เก็บของวะ เอ้ย ทุย พันยาก่อนครับ จังหวะนี้ อันแน่ หนีไปแล้วเหรอเราอะ ตอนนี้ก็พันยาก่อนครับน้องๆ เก็บของอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เก็บของอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โดนพิษปืน VSS น่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหม เข้ามาสิครับ ส่งท่าไปหนึ่งที <coughs> ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าครับ เห็นอยู่นะ อัปปะจะ อัปปะจะ อันแน่ หัวโผล่อะจ๊ะ ไม่เนียน อันแน่ นอนทำไมเหรอจ๊ะ จะแอบเหรอ จะเก็บแรงค์เหรอเราอะ อย่างนี้ก็ต้องโดนสเต็ปพี่แล้วน้องครับ เฮ้ย ทำไมขึ้นยากจังวะ จ๊ะเอ๋ เห็นไหม เอ้ย ทุกคนเห็นแต่หัวทุกคน มาตรงนี้ อันแน่ ไม่รอดครับ จังหวะนี้ โป๊ะ โป๊ะ อุ้ย อัดตัว เฮ้ย โดนหัวนะครับ นี่ครับ โชว์ท่าไปหนึ่งที นี่เหรอที่ว่าสายเก็บแต้มอะครับ แรงแดงอะ ตอนนี้ก็จะมาเก็บของมันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรครับ ของก็เป็นของกากๆ ไก่ๆ ครับน้องๆ ตัดภาพมาที่ด้านหน้าครับ ก็จะมีตัวที่บ้านฟาร์มนะ ตอนนี้ก็จะเซ็กระเบิดไปหนึ่งทีว่าจะโดนหรือเปล่าครับน้องๆ ระเบิดไปครับจังหวะนี้ สองจุด เขวี้ยงไป ฟิว ตายไหมครับ เรียบร้อยครับน้องๆ เป็นคนลาวด้วยครับ ก็นี่ครับ ก็ทำท่าไปอย่างทีครับน้องๆ นี่ครับ นั่งบัลลังก์เลยจังหวะนี้ โชว์ท่าไก่ไปนิดนึงครับน้องๆ ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาเจออะไร มีอะไรมากมายครับ ของเขาน่าจะมีอะไรหรือเปล่านะเนี่ย ตอนนี้ของเขาก็มีอะไรมากมายครับ ตัดภาพมาที่ด้านหน้าครับ ก็มีตัวครับ ก็มีตัวยิงนะครับ เขาก็เล่นปืนบาเร็ตนะครับ ฮั่นแน่ อะไรเหรอเราอะ มาให้พี่ยิงหน่อยดีครับน้องๆ ไม่ต้องรีบ เฮ้ย รถมา เฮ้ย แน่ รถมาเหรอจ๊ะ จะมาอะไรตรงนี้อะ เขากำลังสู้กันอยู่ครับน้องๆ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปชาร์จไอ้ตัวด้านหน้าครับน้องๆ ว่าจะมีหรือเปล่า ว่าจะตายหรือเปล่านะ ตอนนี้มาดูซิด้านหน้าครับ เขาจะขยับไปไหนตรงไหนแล้วหรือเปล่านะ ฮั่นแน่ อยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ สักแน่ บาเร็ตด้วย ชัดเจนครับจังหวะนี้ อุ๊ย ไอ้ บาเร็ตโดนด้วยนะ เรียบร้อยเลยครับ เก็บไปอีกหนึ่ง จังหวะนี้ครับน้องๆ โอ้โห เขาเล่นบาเร็ตครับน้องๆ เล่นโคตรไกลครับ เล่นบาเร็ต เล่นโคตรไกลอะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่หอนาฬิกาครับ มีตัวจังหวะนี้แน่ สองใครเหรอจ๊ะ เจ็บวะนะ ตายไหม ตายไหม เจ็บแล้วครับจังหวะนี้ ตอนนี้ก็วงมา เราก็จะเข้าไปวงกันซะก่อนครับน้องๆ อุ๊ย แล้วขัวครับ ยิงทำไมไอ้ตรงขัว เอ้ย อันแน่จะมาชาร์จเหรอมึงอะ งัดหัวดิ อุ๊ย อัดตัวทุกคน ไม่โดนเลย ตอนนี้ก็จะโยนระเบิดไปครับจังหวะนี้ โดนหรือเปล่านะ โอ้ย ให้ตายเลย ไม่โดนสักลูกเลยทุกคน ตอนนี้ก็วงมาครับ จังหวะนี้ก็เข้าไปวงซะก่อนนั่นแน่ ด้านหน้าครับจังหวะนี้ อุ๊ย อันแน่ เล่นสไนด้วยเราอะ <laughs> เจ็บวะนะ เฮ้ย ตายไปดิ เละ อุ๊ย หลัง หลังนะคน หลังก็มาว่าจังหวะนี้ อุ๊ย ด้านหน้าก็ยิงกูให้ตายเถอะ ไอวอลก็อย่างเยอะจังหวะนี้ ไอวอลก็มีแปดลูกครับจังหวะนี้ อุ้ย ไม่ตายทุกคน เออ เลือดเหลือนิดเดียวเอง ทำไมไม่ตายเนี่ย